พูดยังไม่ทันขาดคำเลยดูสิ
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เขาไม่ได้ให้ตัวเอง
ก้มต่ำเดี๋ยวก็งัดหน้าแตกหรอกนะ
เขา เขาให้ชุดสีม่วงอ่ะ
ฉันน่ะเหรอ
ใช่
ดอกไม้ใครเขาให้เมื่อกี้เนี้ย
ตาไม่ถึง
ไม่เป็นไรหรอก
มักง่ายที่สุดเลยไม่ลงทุนอะไรเลย
ไม่ต้องลงทุนลงทุนทำไมล่ะตอนนี้เงินมันหายาก
เปลี่ยนเป็นเอาเอาแบงค์แทนได้ไหม
เอาแบงค์ ไม่ใช่ เป็นชาย
สุมามาน
ขอบคุณป๋าขวัญใจมาลัยนาคครับเดินทาง
มาขวางหน้าสุมามาแบบนี้
เออ
มา
ใครเอ่ยอ๋อ
มาขวางหน้าสุมามาแบบนี้
น่ารำคาญเดินรับอยู่นั่น
มีธุระอะไรหรือเปล่า
มีสิถ้าเกิดไม่มีคงไม่ขวางหรอกสุมา
แหละ
เออถ้ามีก็รีบคุยสุมามานจะกลับบ้าน
มาน เออคือว่า เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนได้ข่าวว่าพักราชการไม่ใช่เหรอ
แม่หอมหนูแม่ทีหนึ่งยี่สิบบาท
เจ็ดวันใช่ไหมจะกลับไปหาพ่อเหรอ
แล้วจะมายุ่งทำไมเนี่ยฮะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวขอเวลาเจเรชายคนนี้ตั้งสติสักแป๊บหนึ่งนะ
ของกูหายไปไหน
อย่าเพิ่งทำหน้าบึ้งสิ
เดี๋ยวมันเลอะเทอะ
ไม่ได้แล้วโถเอ้ยอุตส่าห์เตรียมคำพูดมาซะดิบดี
มันคุยกับใคร
มาถึงต่อหน้าสุมามาไอ้เจเรชายคนนี้กลับไม่กล้า
อะไรเนี่ย
ไม่ได้ต้องตั้งสติสักแป๊บหนึ่งสุมามานจ๊ะสุมามานจ๋าฉันรักเธอเธอรักฉันเรามารักกันสู้ซ่าสู้ซ่าเออมันสู้ซ่าตรงนี้เหรอวะ
ร้องเพลงนี้แล้วได้รางวัลเหรอ
ขอบคุณมาก
ร้องอันนี้ร้องมั่งร้องมั่งกูไม่ร้องแล้วกูไม่ได้เดี๋ยวกูอายเขา ขอบพระคุณนะคะที่มี
ขอบคุณมากครับ
รางวัลมาให้พระเอกกับเบลชาตรีนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอให้คุณแม่เดินไปเยี่ยวโดยสวัสดิภาพนะคะกลับมาอย่างปลอดภัยนะคะเยี่ยวเผื่อหนูด้วยนะแม่เดี๋ยวเยี่ยวไม่ได้
สุมามานคือว่าเจเรชายคนนี้ อยากจะบอกกับสุมามานว่าเอ
ว่า
อเออคือเอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสิ
งั้นเดี๋ยวไปก่อน
แป๊บเดียวเอง
ก็รีบพูดมาสิ
โถเอ้ยนานๆกว่าจะเจอกันที
เออดีแล้วล่ะ
คือว่าไอ้เจเรชายคนนี้อยากจะเออบอกว่าขอยืมตังค์เลยดิ
อ้าว ไอ้เล่ มึงได้เงินเดือนไม่พอแดกหรือไงต้องมายืมน้องกูเนี่ยฮะ
เออ
ว่าแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะ
ทุกวันนี้หนี้สินก็ท่วมหัวอยู่แล้วเนี่ย
เฮ้ยมีหนี้ด้วยเหรอไว้ตายแล้วลิเกมีหนี้
เออ
นี่ไม่มีใช่ไหม
ตายแล้วตาย
หรือว่าแกไม่มี
ไปพูดอะไรไป ไปขอยืมตังค์เขา
กูไม่มีหนี้แล้วกูก็ไม่มีอะไรเลยนี่ไง
เออ
ใช่เข้ากับตัวเลยเออมึงต้องอย่างอยู่กับกูนี่
มึงพูดนี่กระทบกูทั้งนั้นเลยนะเนี่ยไม่มีอะไรเลย
มึงคุยกับแม่ซื้อหรือไงเนี่ย
ไม่ได้ เจ้าสุมามาไปบอกขอยืมตังค์เขาบ้าเอ้ยบ้า ไม่ได้ต้องตั้งสติอีกสักทีหนึ่งสุมามานจ๊ะสุมามานจ๋าฉันรักเธอเธอรักฉันเรามารักกันสู้ซ่าสู้ซ่า อึ๊บ
ไอ้นี่บทเยอะ
เรียบร้อย เออคือว่าสุมามานเจเรชายคนนี้อยากจะบอกกับสุมามานว่าเออสุมามานอาบน้ำมาหรือยังจ๊ะ
จ้ะ โอ๊ย สุมามาน
มึงมีกลิ่นเต่าปะเนี่ยมันถึงได้ถามเนี่ย
ทุเรศแล้วนี่ถ้าพูดอะไรไม่ออกก็หลีกทางไปจะกลับบ้าน
แต่ว่าต้องมีกลิ่น มันต้องมีกลิ่น
คือว่าแป๊บแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะโถตายแล้วไม่กล้าบอกละคราวนี้เอาจริงๆแล้วสุมามานคือว่าจะ
กลิ่นมันต้องแรง
วุ่นวายมากแล้วไงหนวดเขาไม่มีโกนเนี่ย
เออ นี่โกนไปเยอะแล้วนะ
อ๋อเหรอ
แหมนานๆทีนี่ด่ากันเลยใช่ไหมกวางขาว เมื่อก่อนนี่อยู่ด้วยกันนี่เล่นลิเกอยู่ด้วยกันแหมทำมานานๆเจอกันที
แอ๊กไง
ใครแอค เออดีละคือคือว่าเจเรชายคนนี้เออรักสุมามานจ้ะ
คุณราชาย นึกไม่ถึงเลยนะ
พี่ พี่ไม่มีอะไรนะนอกจากมอไซค์คันนึง นั่งได้ไหมอ่ะพี่ขับบิ๊กไบค์นะพี่ขับดูคาติฮะ
เบล มอเตอร์ไซค์มึงแพงกว่ารถเก๋งกูอีก
เจรชาย สุมามานเองนะเป็นลูกสาวมีพ่อมีแม่ถ้ารักสุมามานจริงต้องเข้าตามตรอกออกตามประตูเลิกอย่างหนึ่งมาบอกรักกลางทุ่งกลางทางแบบนี้มันไม่เหมาะไม่ควรเข้าใจหรือเปล่า
ท่านนา
นี่
ขอพี่ได้ไหม
รัก รูปร่างอย่างพี่แล้วจะไม่คนขอ
นี่พี่สุมามานบอกว่า
ทำไม
ถ้าหากรักสุมามานต้องไปเข้าตามตอกออกตามประตู
จะรอช้าเลยล่ะก็เข้าเนี่ยไปสู่ขอพ่อกับแม่เขาอย่ารอช้าล่ะเดี๋ยวเสียไป
เปล่า
จริงหรือเปล่า
ชโย ชโยท่านน้ามังมหารามินไม่ได้แล้วไม่ได้ต้องไปหาท่านน้ามังมหารามินดีกว่ารีบไปเลย